หกปีจะเป็นนะหกปีเจ็ดปีเออ
ซักยาซักยาแล้วเป็นเลยบ่
เจอซักยาละเป็นเป็นละซัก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 เอาไปห้องหมอ
ยาวัคซีนเด็กน้อยเด้อพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าหก
ซักเอาไปห้องหมอแล้วก็ห้องแพทย์พวกหมอก็มีก็เทงยาใส่
อืม
อืม
โอ้
คือแต่ก่อน สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนำบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นกาได้มีโอกาสเข้ามาส่ง ข่าวดีให้ยายคนหนึ่งเนาะคันว่าก็จะคันว่าก็ได้ แบบว่าขาดการติดต่อกันแหละว่าอย่างหนึ่งก็ก็พอดีว่ามียายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นว่าอยากต้องการความช่วยเหลือเนาะแบบว่า ลูกเพิ่นพิการแต่ก่อนนี่บ่ได้พิการเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าซักยาอะไรก็แบบว่าเป็นพิการเนาะอย่างหนึ่งก็แบบว่าแข้งขานี่ย่างบ่ได้เลยเนาะ เคสนี้ก็จะคล้ายๆเคสแบบบ้านนามะเกลือเนาะพี่น้องอันนั้นก็แต่ก่อนก็บ่ได้เป็นหยังเนาะอายุห้าหกปีนี่ก็ธรรมดาย่างได้เนาะอันนั้นก็แต่หลังจากที่นี่ก็แบบว่าไปซักยาเบิดเอื้อยเบิดน้องแล้วก็เป็นพิการย่างบ่ได้ ตัวนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องที่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าน้องเพิ่นเป็นจังไดกันแท้เนาะ อันนี้ก็ได้ก็ซั่นก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
อืม
โอเคเนาะ
อืม
นั่งกันพี่น้อง
นั่งก็นั่งบ่เป็นเลย อยู่ทางนอนแบบนี้นอนก็นอนแบบนี้แหละ อืม นอนก็นอนแบบนี้แหละเจ็บขนองเลยเจ็บแล้วแม่บีบให้
สบายดีพ่อพี่น้อง
อยากที่มาส่งข่าวให้ยายคนหนึ่งเนาะ
แม่
แล้วก็เผอิญว่า มียายคนนี้เพิ่นว่าอยากให้ไปสัมภาษณ์ ทางเพิ่นเนาะ อืมนี่เด้ก็แบบนี้เลยเนาะ
นี่อืมกระบีบ
ชื่อยาจังใดน้อง
เฮา
ชื่อยายแล้วบ่ยายพิมพ์เออชื่อแม่นะ
อันนี้เพิ่นเป็นหยังไงครับ
ฮะ แม่
ลูกจะบ่
เออลูกลูกผู้ชุดถ่าย
อายุเพิ่นจักปีอะ
อันนี้นะ เหลือสาวสามเลย
อายุเพิ่นนี่ยี่สิบสามปีแล้วบ่นี่ฮะ
อืมสาวสามแล้ว อืมแต่เป็นแล้วก็บ่มีผู้ช่วยเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง แม่บริจงผมให้ อืม มาเลยด้านแบบบอกขออนุญาตลูกแบบพี่แบบเดียวกับแม่โคเลย อืม
และที่แรกๆครับเพิ่นเพิ่นเป็นจังไดเนี่ย
แรกๆแล้วเพิ่นเขาซักยานี่แหละซักยาแล้วหยอดยากระโทนชักยาแล้วกระโทนแล้วก็ ชักเข็ม ชุดถ่ายแล้วมันซักเลยอันยานั่นรอดนิดหน่อยช้ำ ช้ำใส่ไผ่นี่นะละยานั่นน่ะ
บ่แม่เฒ่าอัน ก่อนเพิ่นจะเป็นนี่เพิ่นอายุจักปี
อายุ หกปีแต่เป็นนะหกปีเจ็ดปีเออ
ซักยาซักยาแล้วเป็นเลยบ่
เจอซักยาละเป็นเป็นละซัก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 เอาไปห้องหมอ
ยาวัคซีนเด็กน้อยเด้อพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าหก
ซักเอาไปห้องหมอแล้วก็พวกแพทย์พวกหมอก็มีก็เทงยาใส่
อืม
อืม
โอ้
คือแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นย่างได้ปกติ
มันย่างได้ปกติ แล่นทั่วกลางบ้านเลย
อืม
อืม อืม
เลยวันนี้เอาไปแล้วหมออันซักยาเพิ่มเขาอีก
มีแต่ยักเชื่อเผิมบ่ได้เฮ็ดอะไรมันจะเผิมเผิมเข้าเผิมเข้านะอืม
มันจะเป็นคือเคสอันนั้นเนาะบ่แม่น
อืม
แม่มันจะเป็นแบบเคสหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะที่บ่พรไป
อื ม
มันนำมาเกลือ
มันนำมาเกลืออันนั้นก็ลูกเพิ่นสองคนซักยาก็เป็นไม่สิเบิดได้
อืม อืม หมอเป็นแล้วก็เพิ่นน่ะมาถ่ายอันมา จุดมาฉันก็ไปแต่ชื่อบ่ได้ช่วยช่างเลย เงินกี่เก้าพันสิบพันเพิ่นก็บ่ได้ช่วย
อืม
อืมมาซักมาเอานัดแต่ชื่อ มีโชว์น้ำหืดน้ำยาเนี่ยมีผู้เบิ่ง
สามปี
ใช้สามปี
น้องกับน้องสักอย่าง
อืม น้องก็ชักยาอืม
คือแม่นี่มีลูกจักคน
แม่มีลูกห้าคน
อืมเพิ่นเป็นลูกหลาเนาะ
ห้าคน เออเพิ่นเป็นลูกหลานนะ
อืม
อืม อืมเพิ่นจักเว้า
แต่ว่าเวลาเขาเว้านี่รู้จักความเนาะ
รู้จักเบิด
เพิ่นก็ได้ยินเบิดเด้เนาะ
ในนี้น่ะเพิ่นว่าชักยาเพิ่นก็บ่อยเพิ่นว่า
ก่อนที่ไปซักยาเพิ่นเป็นหยังเป็นไข้บ่หรือว่าไปซักยากันเด็กน้อยนี่
บ่ได้เป็นอย่างแล้วเพิ่นให้ไปฉีดยานี่แหละลูกเพิ่นให้ไปฉีดยานี่จะเป็นกันพยอกพยาธิจังแล้วแม่ก็บ่จัก
อืม
อืมเพิ่นมาหยอดอยู่ป้าแด อืมชักแขนแน่ อืม ตะกี้นะ เห็นว่าไผบ่ชักเพิ่นว่าเป็นมาเพิ่นรับผิดชอบตะกี้นะแม่ก็ไปชัก
อืมบัดนี้ทั้งแม่ก็แต่ว่าย้านลูกเป็นก็เราก็จำเป็นต้องไปซักเนาะ
แม่นอืมจำเป็นไปชักแม่ก็ได้ บัดนี้เป็นมาบัดนี้ผู้เบิ่งบัดนี้
อ่าหกปีบ่
อืม หกปีอายุเออหกปีเอาไปซัก
กว่าจะเป็นได้แล้วไปซัก แต่ช่วงแต่ช่วงแดงๆก็ยังบ่เป็นตาซัก
อันเป็นเป็นอันซักมาแต่น้อยๆพุ่นเลยลูกบัดนี้อายุหกปีละเป็นบัดนี้นะอืมอายุหกปีละเป็นชักจุดถ่ายละเป็น
อืม
อืม
บัดนี้นะอืม ละเป็นแล้วก็เพิ่นเบิ่งกับพอได้ตะเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าได้ใด
ไปหาหมอเขาจะว่าจังได๋จัง
เพิ่นบ่ได้ว่าได้ใดมีแต่ถิงยาใส่จอกฉลกฉโลมแน่ใส่อืม
ซึ่งหลายการหลายหลายหลายเรื่องนะพี่น้องหลายสาเหตุ
อืม อืม อืม
ที่ที่ซักยาแล้วเป็นอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง
อืม
แต่ว่า อ่าใน ในครอบครัวของของแม่นี่ก็บ่เคยมีแบบซี้มาก่อนบ่
บ่บ่เคยแล้วแม่ก็ดี
บ่บ่เคย
อืม
อืมบ่เคยจักเทื่อเออ
มีประวัติว่ามันเป็นแบบ
ยันว่าแบบมีพวกปู่ย่าตายายซี้
ยัน
บ่บ่มีบ่มี
ยันเป็นกรรมพันธุ์เนาะบ่มีบ่
อืม บ่มี
อืม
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 คือหมู่บ้านนำมะเกลือผัดมีกรรมพันธุ์น่ะเนาะแต่ว่าทั้งปู่ย่าเพิ่นเป็นอันนั้นผัด
บ่มี อืม บ่มีได้
อันนั้นก็ลูกเพิ่นก็หกปีคันเพิ่นเรียนอยู่ปสามปสี่แหละเนาะ
อืมอืม
แม่
แล้วก็ หลังจากที่ชักยามาผัดเป็นคือกันเพิ่นก็นะสองคน
อืม อันจะเป็นเป็นเป็นนี่นะแพทย์นบาลซักเพิ่นให้แพทย์นบาลซัก
เอาแล้ว
พอสิเป็นนะอืม
อืม
เป็นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าได้ๆเลย อันแม่ก็ไปใจกะย่าแล้วป้าบ่มีผู้ป้อนข้าวป้อนหนำ
ใช่เฉพาะเพิ่น
พ่อได้อยู่ทานไปมันก็นี่นะจักเราไปใช้แล้วลงวัดเลย
อืม
อืมแล้วลงวัด อืม
เห็นแล้วก็ เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
อ่านี่แหละคนมาขายฉันก็ยากเลยลุยบาดแม่บ่มีเงินก็ไม่กินแหละ อืม
คนจบดีเนาะ
อืม
แม่เห็นช่วงแรกตกใจเลยเนาะ
เอ้าก็ตกใจแนว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่นอนแม่ไปนี่มันมือเว้น
อืม อืม
นั่งก็นั่งบ่ได้
อืมดักนั่งก็นั่งบ่ได้นอนอันนี้แหละ
แต่ก่อนแข้งขาเพิ่นก็ใหญ่บ่
โอ้ใหญ่แล้ว แต่ก่อนแข้งขาก็ใหญ่แล้ว
อืม
ถ้าเพิ่นบ่เป็นจังซี่เพิ่นก็น่าจะตัวใหญ่
โอ้ยเพิ่นก็เอาโผเลยลูก
แม่น
อืม
คิดว่าเป็นเวทีอืมหมู่จะมันปันเดียวเอาโผบ่ได้เด้ อืม
แล้วแม่บ่ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาบ่ว่าลูกเป็นหยัง
ไปไปเพิ่นก็บ่ได้เป็นช่างเขาเป็นน้ำยา อืมแม่ก็ไปเนี่ย
อืม ยันว่าแบบแบบว่าไปเบิ่งแล้วมีวิธีแก้แบบว่าไป่บนไปอันน่ะ
บ บ่บ่มีเออแม่บ่บ่มี
บางทีเพิ่นเซาหั้นเด้
อืมแม่ก็ไปเนี่ยไปเบิ่งหมอหมอดูบ่เดาก็ดี อืม เพราะว่าเป็นน้ำชักคือชักยาเพิ่นก็ว่านี่แหละลุย อืม
ตอนแรกๆก่อนเพิ่นจะเป็นนะเพิ่นเป็นจังไดก่อน
นี่นะแฮมไข่ไข่มื้อเดียวเนาะ
ไข้
แล้วเอามาซักยาอืม
อืม
แต่นิดหน่อยอัน ตอนอันตอนแต่เพิ่นเกิดสามเดือนสี่เดือนก็ปอดคืนปอดคืนก็มาซักยามาซักยานี่แหละ ซักแล้วว่าสิเบิดยัง อืมเอามาหาแพทย์เขายอดให้ไปไปมานะของตะกี้อยู่นาเลยจ้ะ อืมยังหน่อยนะมิแต่เป็นหลักแล่นมาหาแพทย์ดอก หมู่ว่าเอ้าซักยาบ่ทนบ่ครบ ก็ซักให้มันครบแล้วแม่ก็ดี
ส่วนหลายจะเป็น
อืม
อืม
ปอดนะบ่แอน
อืมเป็น
แม่นคือหมู่บ้านให้มันก็เป็นปอด
อยู่หน้า บ้านนามะเกลือคือกันเกี่ยวกับปอดปอดขึ้นแล้วแม่น่ะพาไปซักยา
เออแม่นอย่างนั้นเลยลุย
ซักน้ำน้ำน้ำของเขาแม่นบ่แม่เฒ่า
อืม
เป็นแบบนี้
อืมชักน้ำชักน้ำแบบเพิ่นชักให้นะ
บ้านนามะเกลือสองเอ่อสองคนเนาะพี่น้อง
แล้วเป็นมานี่ อืม
สองคนน่ะก็มียิงเบิดได้
อืมอืม
เป็นสไตล์แบบเดียว
เป็นแบบลูกแม่นี่บ่
บ่อันน่ะเพิ่นนั่งได้นะ
นี่อันนี้มันนั่งบ่ได้เลย
นั่งได้แต่แต่แข้งขาเพิ่นก็ลีบเบิดได้
อืม เอออันนี้ก็
แต่อันนี้บ่รีบอะไรเนาะ
อันนี้ก็ไม่ได้เจ็บปานใดน่ะหากเจ็บเช่นนะเลย
อืม
เจ็บเช่น
ทั้ง
สามปีคิดว่าประมาณสิบเอ็ด
เจ็บนี่
สิบสองก็ได้
เฮ้อ
อ่า
ทั้งบ่แอ
เจ็บเอ็น
คุณแม่มาเป็นแบบนี้นะ
นคิดว่าได้น้อยๆเนาะทำอิฐ
อืม นี่เพิ่นก็บ่ได้เจ็บเอ็นเพิ่นบ่ได้
อืม
เจ็บเอ็นเอ็นเอ็นเพิ่นว่าอืม พวกวัวพวกเวทมาเขาก็ให้กินได้ขไรค่ะมาให้กิน
ขออนุญาตยืนนะพี่น้องนั่ง
ค่ะกระตึงพนม
นั่ง นั่งก็สะดวก
นะ เออนั่งบ่ได้เลยนั่งบ่ได้ได้ อืมนั่งแล้วมันเฉินเข่งเลย
เพิ่นเพิ่นชื่อยังได้ไม่เท่านี่
ซื้อน็อต
ชื่อน็อต
นั่งน็อต
อืม
น้องน็อตเนาะ
อืมนั่งน็อต น็อตไอ้คนบอกละน็อต
อืมเพิ่นก็ได้ยินเนาะ
อืมได้ยินได้หูเบิดเลย
ได้เฮียนแล้วว่าหนังสือก่อนจะเป็นแบบนี้
มาทันเฮนะลูก
ยังไม่ได้เฮียน
เออ
เด็กน้อยกำลังดื้อเนาะประมาณหกปีเด็กน้อยเพิ่นกำลังแล่น
อืมเออกำลังดื้อเออ
โอ้ยสมัยนั้นกับโรงเรียน
อืม
บ่ทันได้พัฒนาคือมื้อนี้ดอก
เออ อืม
เยอะ
อืมฮะ
เยอะ
ชาบเกอร์ว้าเพราะว่าพอชำลานลานยังน้อยเลยนางละหกปีแล้ว อืม
เยอะ
อืมเอาบ่
แต่ว่าเพิ่นเกิดมาปุ๊บนี่ก็ทั้งแม่เนี่ยไปซักยาเลยบ่
เออแม่ก็ไปชักยาเลยลุย ชักยาคือเพิ่นแพทย์เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นมาล้มแล้วล่ะ
จักเข็มก็อยากเป็นมาสินะทั้งเบิดนะ
ก็หลายเข็มมาแล้ว อืมก็หลายเข็มได้ลูก
คนอื่นก็ซักคือกันเนาะ
ชักคือกันลูกเพิ่นก็ชักคือกัน
น่าจะปอดเขาเจ้าบ่ขึ้นยังว่าฉะนั้นนี่บ่จัก
จาก
แล้วอันนี้ปอดขึ้นแล้วเจ้าไปโรงพยาบาลอีก
อืม อืมเอาไปโรงพยาบาลพุ่นแล้วลงแขวงพุ่นแล้ว อืม
สวรรค์หมด
อืม
เขาก็ซักน้ำน้ำน้ำเขาไปเนาะ
เพิ่นก็มีแต่นำยาเข้าอืม
แม่นแม่นเนี่ยเกี่ยว
หาตีนถือเพิ่นลูกตีน
เกี่ยวกับปอด
ตีนถือลูกตีนเพิ่นถือลูกเพิ่น
แต่ผู้นี้ได้ซักกันบ่จ้ะ
ซัก
ลูกก่อนน่ะ เขาไม่ได้ซักโคกได้เกิดซักแต่ตอนแรกเกิดระยะ
อืม
สองเข็มมาได้
อืม
อืมแล้วเห็นในเช้าเป็นแบบนี้แล้วบ่ชักดูคอยก็ได้ชักให้ลูกนะ
ย่านเนาะ
แต่เพิ่นก็ย้านเนาะก็แม่น
เออยานเป็นมาบัดบ่นี้แล้วโชว์บัดบ่ได้
แรกเกิด
บูไปฉันก็บ่ได้ไปเลยบูเห็นบุญเห็นทานก็บ่ได้ไปเลย
ก็เห็นออกเห็น
อืมคือลูกแม่เนี่ยนะอืม
ย านละยาน
อืม
เดี๋ยวแพทย์อาสาคนมาในบาร์คนประกาศคนประกาศก็บอกไปยาน
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้
อืมยานเป็นแบบนี้แล้ว
ยาน
เดี๋ยวนี้นะคนทางไปชูชักหลายเลยรู้
โอ้ยน้องเจ้าบ่
อืม
ชักยานเออน้องนั่นแหละเอ่ยนะน้องอันนี้นะอืม
แล้วเอื้อยเพิ่นอายุจักปีเลย
โอ้เดี๋ยวรู้ช่องคนแล้วเช้าไป
บัตร
อืม
ผู้ดีกับสาวสามเลย
เดี๋ยวเช้าเจ็ดเช้าแปดแล้วเฮ้ย
แล้ว
อืมสามสิบบ่
บ่
บ่สาว
บ่ฮอดบ่สามสิบ
เจ็ดสาวแปด
อายผู้อยู่พลานผู้ฮอดสามสิบปลายอืม
น้อง
น้องไปใส่ปันกัน
เอื้อยติดผู้นี้บ่ เรื่องมีน้องอีกคน
มันมี
มีน้องอีกผู้ห
มีตัวนึง
อ
นึงกับผู้นี้
มีอันผู้หญิงผู้หนึงละโผล่อยู่บ้านยางอืมบ้านยางบ้านดงบังน่ะ
ืม
อืม อืมอันนี้ผู้ชุดท้ายอันนี้
ซักแต่ของเค็มเนาะผู้นี้
อืม
เป็นแรกเกิดบ่เห็นบ่ซักเลย
อืม
ก็
แค่นอนก็แอนแบบนี้แหละลูกแอ
แต่หลาย
นแบบนี้แหละแค่นอน
หลายคนบ่ที่แบบว่าญาติบ่ไปลงไปซัก
หลาย น้อง
ช่วยแอนขึ้นอายเพื่อนลูก
บริษัทตั้งแต่เกิดอยากบริษัทแพทย์อาสาว่าเพิ่น
บ่ตีถือ
บางคนก็ลงไปซักบ่
วันนี้แหละนอนก็ได้ลูกมือนะอาจจะวันนี้แหละ
คนก็ไป
อืม
อยู่มือเขาก็ประกาศ
อืม
เออผู้นั้นก็ซักต้องกินก็ไปเป็นเอาหมอกเองไปออกซี
โดยโดย
ไปซักนะ
คือมื้อนี้บ่าวแอนกับบ่าวพรก็ได้มีโอกาสเนาะ
แม่อาสา
แปลว่าเข้ามาส่งข่าวให้แม่คนหนึ่งนั่นแหละอันว่าอย่างหนึ่งก็ได้
อืม ให้แม่เลิงมาส่งข่าวให้แม่เลิงอืม
ให้แม่เลิกเนาะมาส่งข่าวแบบว่า
อืมมาส่งข่าวให้แม่เลิงเออ
ลูกสาวเพิ่นหายตัวไปแหละเนาะ
น้องสาว
เออน้องสาวเนาะพี่น้อง
น้องชาวลาอืมน้องสาวผู้ชุดท้ายนั่นก็ดีให้ตู้ไปตะหึง
อืม ก็แบบว่าทางทีมงานเราประกาศออกไปก็ได้เห็นเพิ่นเนาะก็พอดีว่า
อืม
มาส่งข่าวแล้วก็มีแม่คนหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
อยากให้มาถ่ายลูกสาวเนี่ยเนาะพี่น้อง บางทีถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละว่าอย่างหนึ่งกันเนาะ
แม่น
จากคนกันแม่
อืม
แต่ว่าอยากช่วยเหลือน้อง อันนี้ถ่ายไปกับแบบว่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเนาะอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นเธอบอกแอดที่เป็นช่อง สายตามหาญาติกะ
ยานเป็นแบบนี้แหละยานกันนั่นแหละ
ยินดีเนาะเป็นสะพานบุญให้ถ้าว่าอยากกลับมาช่วยน้องเพิ่นเนาะตัวนี้ก็ได้ อืม
บ่ได้เกิดทุกคนแต่ว่าใจแม่บัดยานตาย
แม
มานี่กะ
่
บ่เคยมี
ทางบ่าวแอนกับบ่าวพรกะสิขอโตวลาเด้อแม่ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญกลับมาช่วย
เช้า
ก็สิมาช่วยเนาะตัวนี้
อืมจัดแต่ลูกคือทิ้น
อืม สบายดี
สบายดี
สบาย